สวัสดีค่ะ โน้ตนะคะ จาก Heal with Note ค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่อง witch wound กันเนาะ witch wound ก็คือแผลของแม่มดหรือพ่อมดนะคะ ก็เรื่องนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันคาใจตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยเนาะ ตั้งแต่เราเด็กๆ เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน มีหลายครั้งอะตั้งแต่อายุน้อยๆเรารู้สึกว่า มันยากเหมือนกันเนาะที่จะเปิดเผยสิ่งที่เราเป็นหรือสิ่งที่เราสัมผัส นอกเหนือจากธรรมชาติได้จากที่คนอื่นเขาเข้าใจกันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเหมือนตัวประหลาด จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยพอโน้ตได้เริ่มมาทำงานตรงนี้ค่ะ มาเป็น spiritual healer อย่างเต็มตัวเนี่ยโน้ตก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วเพราะมันเริ่มรู้สึกว่าเจอคนที่เจอปัญหาคล้ายๆเราเยอะมาก วันนี้เลยอยากมา พูดคุยเล่าสู่กันฟังเรื่องประสบการณ์ที่โน้ตเจอนะคะ ก็คือว่า ก่อนที่โน้ตเนี่ยจะทำ YouTube อันนี้โน้ตก็รู้สึกสังเกตตัวเองว่า มันยากเหมือนกันเนาะกว่าที่โน้ตจะ ลองที่โน้ตจะมาถ่ายวิดีโอ แล้วก็ลงสู่สาธารณะเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยมัน ไม่อยากให้คนเห็นนะไม่อยากให้คนรู้เรื่องของเราไม่อยากเปิดเผยชีวิตของเรามันมีความน่ากลัวมันมีความ กลัวว่าคนอื่นจะมองเรายังไงกลัวว่าคนอื่นเขาจะ รังเกียจเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเป็นเรื่องที่จริงๆแล้ว คนที่ทำงานด้านนี้อยู่แล้วหรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนอื่นๆอาจจะไม่รู้สึกเหมือนเราก็ได้เนาะแต่ว่า คนกลุ่ม ที่คล้ายๆโน้ตก็จะเข้าใจว่าโน้ตกำลังพูดอะไรนะคะ witch wound อย่างเราเนี่ย มันค่อนข้างหนักเหมือนกันเนาะมันทำให้โน้ตเห็นเลยว่า คนที่มีความสามารถคล้ายๆโน้ตอะอีกเยอะมากไม่กล้าออกมาแสดงตัวเต็มที่เหมือนช่วงแรกๆที่โน้ตเริ่มทำงานเนี่ยโน้ตก็รู้สึกว่า โน้ตขาข้างนึงโน้ตกล้าก้าวออกมาแต่ขาข้างนึงโน้ตก็ยังแอบอยู่ข้างในมันเหมือนกับเข้าๆออกๆอะค่ะบอกไม่ถูกมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เต็มที่สักทีแทนที่เราจะได้ช่วยคนได้อีกมากกว่านี้เนี่ย เราก็ช่วยได้เป็นเฉพาะคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มเล็กๆแล้วก็บอกต่อบอกต่อแต่มันก็น้อยเกินไปนะคะเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่ามีคน ที่อีกเยอะแยะมากมายที่ต้องการความช่วยเหลือจากคนอย่างเราอะนะคะเราก็เลยอยากให้รู้สึกว่า คนไหนที่มีความรู้ คล้ายๆโน้ตออกมาเถอะเพราะว่า โน้ตเชื่อว่า พวกชนเผ่าเรายังมีอีกเยอะที่ต้องการความช่วยเหลือ แล้วก็ช่วยเกื้อหนุน แล้วก็ถ้าเราช่วยกันและกันแล้วเนี่ย เราก็จะ มีเพื่อนเพิ่มขึ้น แล้วก็จะได้ช่วยกันอีกมากมาย โอเค นกก็ขอเล่าให้ฟังเรื่องประสบการณ์โดยตรงเลยก็แล้วกันนะคะ ประสบการณ์ของโน้ตก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตั้งแต่โน้ตเด็กๆเนี่ยโน้ตเริ่มรู้เรื่องอดีตชาติมาค่อนข้างเยอะ มันมีเรื่องอดีตชาติเรื่องหนึ่งที่เริ่มเข้าไปพบตอน เริ่มเรียน สะกดจิตบำบัดนะคะ นี่ก็เกิดขึ้นเมื่อช่วงปลายโควิดเนาะ โน้ตก็เริ่ม สนใจแล้วก็ไปเรียนเรื่อง past life regression therapy นะคะ กับอาจารย์ท่านหนึ่งเป็นคนไทยนะคะ ที่เรียนมากับดร. Brian Weiss เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ย ก็สนใจไปเรียนก็เลยเข้าไปเรียนกับท่าน แล้วก็ขอให้ท่านสะกดจิต เราต่อเนาะ ก็ได้ทำกระบวนการสะกดจิตโดยอาจารย์ท่านนี้ ชื่ออาจารย์หญิงเนาะ เดี๋ยวโน้ตจะส่งลิงก์ไปให้เผื่อใครสนใจไปเรียนกับแกนะคะ อาจารย์หญิงก็ได้ช่วยสะกดจิตบำบัดให้โน้ตในวันนั้น วันนั้นก็ได้เข้าไปเห็นตัวเอง เหมือนโดน เขาเรียกอะไรอะ กดด้วยมนต์ดำอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งที่มืด แล้วก็รู้สึกแฉะแฉะ รู้สึกถึงความ มันมืดอะค่ะ มันมองไม่เห็นอะไร มันรู้สึกถึงความทรมาน มันรู้สึกที่ว่าเราไม่สามารถขยับเนื้อขยับตัวได้ ในวันนั้นน่ะก็ จำได้เลยว่ามันอึดอัด มันเจ็บ แล้วจำได้ว่ามันเจ็บ ช่วงบ่า ช่วงแขน ช่วงไหล่ แล้วมันหนักไปหมด หนักเหมือนกับมีใครเอาหินก้อนใหญ่ๆมาทับไว้ ในช่วงแขน ช่วงบ่า ช่วงไหล่ แต่ พอสะกดจิตไปเนี่ย เราก็เริ่มไปเห็นว่า อ๋อ ไอ้ที่เรารู้สึกหนักเนี่ย มันหนักด้วย เพราะว่าณวันนั้นน่ะ เรามีเหมือนคล้ายๆข้อแขนนะคะ ไอ้ข้อแขนเนี่ย มันเหมือนมีพลังงานค่อนข้างมาก เป็นกำไลแขนนะเนาะ กำไลตรงเนี้ย แต่ว่าโดนเอาออก แล้วก็เหมือนมีการ ส่งพลัง ที่กดทับให้เราไม่สามารถใช้แขนข้างนี้ได้ แล้วก็ สิ่งที่เรารู้เนี่ย เรารู้เลยเราเป็นคนที่มีพลังงานค่อนข้างเยอะ แล้วเราก็ ขอย้อนไปอีกนิดนึงก็คือว่า เราไม่ใช่ท่านโดยตรง เราเป็นส่วนหนึ่งของท่าน เพราะเนื่องจากว่าท่านเป็นผู้มีพลังงานค่อนข้างใหญ่และเยอะ พลังงานที่รวมกับท่านเนี่ยเป็นพลังงานของดวงจิตหลายๆดวงมารวมกัน ซึ่งณวันนั้นหลังจากที่เราได้พูดคุยเรื่องนี้ หลังจากที่โน้ตทำสะกดจิตอันเนี้ยโน้ตก็คุยกับครูหญิง ครูหญิงก็บอกโน้ตว่าครูหญิงเองก็เป็นส่วนหนึ่งของพลังงานของพระแม่โสมาในช่วงนั้น แต่ท่านเนี่ยตอนที่ไปพบในอดีตชาติเนี่ยท่านเห็นช่วงพระแม่โสมารุ่งเรือง แต่โน้ตอ่ะ ย้อนไปเจอช่วงพระแม่โสมาในช่วงที่ท่าน โดนกำลังฆ่า เหมือน เขาเรียกฆ่าให้ตายทั้งเป็นนะคะ ก็คือเหมือนแบบ เหมือนคล้ายๆฝังหรือว่า คือจริงๆมันไม่เห็นชัดเนาะ เราก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆฝังหรือว่าเป็นลักษณะการกดให้ดวงจิตอะค้างอยู่ที่นั่น แล้วก็ตายไป ก็สิ่งที่รับรู้ได้ว่าใช้เวลานานเหมือนกันกว่าดวงจิตอะจะตาย <laughs> แต่ว่ามันก็ทำให้ สภาวะของเราอะมันติดค้าง เรารู้สึกอึดอัด มันรู้สึกทรมาน แล้วจำได้เลยก่อนที่จะเข้าเซสชั่นน่ะ เราตอนช่วงเรียน2วันนั้นน่ะ เรารู้สึกหนาว เรารู้สึกหนาวเป็นพิเศษทั้งๆที่จริงไม่เห็นคนอื่นเขาหนาวเหมือนเราเลยอะ นั่งกัน 4-5 คนเรียนในห้องนั้น แต่ว่าทำไมเราหนาวเป็นพิเศษอยู่คนเดียว เราหนาวแบบ หนาวเยือกอะค่ะ จนมันทรมาน ก็มันเป็นสภาวะที่มันค้างมาจาก เรื่องนั้นเนาะ ที่มันปรากฏให้เราเห็นทางกายก่อนที่เราจะเข้ากระบวนการ เรารู้สึกถึง เหมือนข้างในมันก็รู้สึกเรียกร้องที่จะเข้ากระบวนการหลังจากการเรียนจบ โอเค ตอนนั้นเนี่ย พอเราเข้าไปรู้ไปเห็นแล้วเนี่ย เราก็เริ่ม เยียวยาแล้วก็ดีขึ้น แล้วก็เริ่มทำความเข้าใจ พอเราทำความเข้าใจเราได้รู้ปมปัญหาของเราแล้วว่ามันเกิดมาจากอะไรส่วนหนึ่งเนี่ย มันก็ทำให้เราค่อยๆคลี่คลายอะไรค่อนข้างเยอะ แต่มันไม่หมดเนาะ เพราะว่าเรามารู้เพิ่มเติมเรื่องพระแม่โสมาอีกหลังจากนั้นก็คือว่า เราเริ่มเหมือนมีตัวรู้อะค่ะ มาบอกเราเรื่อยๆว่า โอเคปัญหามันมีอะไร นอกเหนือจากนั้นอีกอะไรเงี้ยค่ะ ทั้งการทำรีเสิร์ชของเราเนาะ กับทั้งการที่เรามีตัวรู้ตรงนี้ มันทำให้เรารวบรวมข้อมูลได้ระดับหนึ่งว่า ช่วงนั้นนะคะ กลุ่มของเราเนี่ยได้มีการ คล้ายๆว่าเจ็บปวด เพราะว่า ทั้งกลุ่มเนี่ยเหมือนโดนฆ่าตายในยุคนั้นในสมัยนั้น แล้วเราก็เหมือน มีความแค้นนะคะ เป็นธรรมดาเนาะ เพราะว่าเหมือนคนและครอบครัวของเราโดนฆ่าตายไปหมดเลยในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วมันก็เลยทำให้เราแบบ เหมือนสาปแช่งอ่ะมันก็ค่อนข้างหนักนิดนึงเนาะ แล้วมันก็เลยทำให้เรามีส่วนหนึ่งที่วันนี้เราต้องมาช่วยเคลียร์ ทั้งกลุ่มของเราที่สาปแช่งเขากับคนที่เราไปสาปแช่งแล้วก็เหมือนกับ คลายการสาปแช่งหรือว่าถอนคำสาปแช่งนั้นแต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องคาบเกี่ยวกันหลายครั้งเหมือนกันเนาะกว่าหนูจะทำงานจนกระทั่งเคลียร์หมด แต่เนื่องจากวันนี้เดี๋ยวหนูจะคุยเรื่อง witch wound เดี๋ยวโน้ตค่อยเล่าเรื่องพระแม่โสมาต่อ ก็คือเนี้ยเป็นปัญหาปัญหาหนึ่งที่โน้ตรู้สึกว่ามันค้างมันทำให้ โน้ตเนี่ยไม่กล้าแสดงตัว ให้คนเห็นว่าฉันน่ะทำงานด้านนี้เพราะว่าในชาตินั้นเนี่ย เราโดนฆ่าตายเพราะว่าเรามีพลังอำนาจค่อนข้างสูงเรามีพลังอำนาจจนกระทั่งว่าเรามี ability ในการรักษาเยียวยาคนเรามี ability ในการ ช่วยส่งพลังงานทางเสียงแล้วก็ สร้างเมืองเรามีability ตั้งคือมันมี ability เยอะมากๆจะมันคงพูดกันไม่หมดนะคะวันนี้ แล้วก็ ที่มันรู้สึกเยียวยาชัดขึ้นจริงๆเนี่ยก็คือตอนที่เพื่อนที่เมื่อกี้ เพื่อนที่สนิทคนหนึ่งนะคะที่เป็น healer เหมือนกันเนี่ยที่ช่วยทำงานให้โน้ตนะคะ งานของเขาเนี่ยเรียกว่า Akashic Healing ตอนที่พี่เขาทำงานให้โน้ตเนี่ยให้โน้ตเนี่ยส่ง intention ว่าโน้ตต้องการ heal อะไรให้แล้วโน้ตจะ รักษาเยียวยาอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะที่เป็นเรื่องหนักในวัน นั้น ที่รู้สึกว่าเราต้องรักษา เราก็รู้สึกว่าวันนั้นนะโน้ตรู้สึกเลยว่าโน้ตอยากออกมา ทำงานตรงนี้อย่างเต็มที่ก็คือออกมาทำ YouTube อันเนี้ยนะคะ ก็เลยส่ง รายละเอียดไปว่า โน้ตต้องการ heal เรื่อง การ กล้า เขาเรียกอะไรอะกล้าแสดงออกเรื่องการเป็น spiritual healer อย่างเต็มที่ แล้วก็เปิดเผยอย่างเต็มที่เพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราเปิดเผยแล้วเนี่ยเราจะช่วยเกื้อหนุนคนได้อีกมากมาย นี่ก็คือเป็น intention ของเราในวันนั้น พี่ท่านนี้เนี่ยก็ทำงานให้กับโน้ตแล้วก็พาโน้ตเข้าไปเจอ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่โน้ตจะต้องเยียวยาเนี่ยเป็นปมของอดีตชาติหลายๆชาติรวมๆกัน แล้วก็เป็นปมของชาตินี้รวมอยู่ด้วย นุชขอพูดถึงอดีตชาติเท่านั้นแล้วกันนะคะ ในอดีตชาติเนี่ยเนื่องจากว่าสิ่งที่พี่เขาพาเขาไปเจอเนี่ยเขาพาเขาไปให้โน้ตเจอ กายทิพย์ของโน้ตหรือ higher self ของโน้ตแล้ว higher self ของโน้ตบอกว่าตัวโน้ตเองเนี่ยมีความสามารถด้านนี้มาตั้งแต่ เหมือนมีเกือบทุกภพทุกชาติอะค่ะเพราะโน้ตเองก็รู้ตั้งแต่ โน้ตเริ่มทำงานเนี่ยโน้ตก็เริ่มรู้ว่าอดีตชาติโน้ตเป็นทั้ง healer เป็นนางพยาบาล เป็น shaman เป็น priest ที่เหมือน มีความสามารถก็เลยเป็น priest หรือว่าเป็น คนที่สามารถ มี psychic ability แล้วก็สามารถช่วยรักษาคนได้แล้วก็รู้ว่า คนกลุ่มนั้นต้องใช้ยาตัวไหนใช้สมุนไพรอะไรอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ มันทำงานด้านนี้มาหลายชาติมากๆอะที่เราเห็น มันก็เลยทำให้เรา มันรู้อยู่แล้วเนาะ ว่าเราทำงานด้านนี้มาหลายชาติแล้วตอนที่เราไปเจอ higher self higher self ก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นการทำงานของเรามาหลายๆชาติที่เรามี psychic ability บางชาติเราก็ได้ใช้มันเราก็ได้ช่วยเกื้อหนุนคนแล้วก็คนก็รับได้ แต่มันมีหลายๆชาติเหมือนกันที่คนเริ่มมองว่าการที่เรามี psychic ability เนี่ย คุณเป็นแม่มดคุณเป็นพ่อมดคุณเป็นคนที่ สำหรับเขาคือเป็นคนบาปนะคะ พอเนื่องจาก ว่าตอนที่พี่เขาเข้าไปเจอเนี่ยเขาก็พาให้เราไปเห็นว่าเขาก็เหมือนกับ เหมือนกายทิพย์เราก็ดึงให้ดูแค่อดีตชาติชาติหนึ่งที่มันค่อนข้างสำคัญก็คือชาตินั้นเนี่ยโน้ตเป็นชาติมันเป็นชาติที่เป็นปลายโรมันนะคะ โน้ตก็เป็นผู้หญิงที่อยู่ในกระท่อมเล็กๆรักษาคนเยียวยาคนแล้วก็จะส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงเนาะที่เดินทางมาหาโน้ตแล้วก็มาให้โน้ตช่วยรักษา แล้วอยู่ดีๆเหมือนมีใครไม่ทราบนะคะไปแจ้งทางการ ว่าโน้ตอะทำงานตรงนี้ซึ่งจริงๆแล้วนะวันนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ถือว่า เป็นเรื่องต้องห้าม เพราะว่าเขาก็ไล่ล่า แม่มดหรือพ่อมดกลุ่มเนี้ยค่อนข้างหมดแล้วก็ฆ่าทิ้ง วันนั้นเนี่ย สิ่งที่ไปเห็นก็คือพี่เขาก็เห็นว่าโน้ตน่ะโดน ลากโดยพวกทหาร ในช่วงที่โน้ตกำลังรักษาเยียวยาคนอีกคนหนึ่งอยู่เขาก็ลากโน้ตออกไปจากกระท่อม อ๋อแล้วก็ที่เห็นก็คือว่าโน้ตเนี่ย ก็พยายามเหมือนกับแอบซ่อนๆการทำงานของตัวเองอะค่ะไม่ได้เปิดเผยออกมาเต็มที่ แล้ว ช่วงที่ เขาเห็นว่านายทหารลากโน้ตไปเนี่ยโน้ตก็ร้องกรีดร้องแล้วก็บอกเฮ้ยฉันไม่ได้ทำอะไรผิดฉันช่วยรักษาคนฉัน ฉันบริสุทธิ์นะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็กรีดร้องไปเรื่อยๆแล้วเขาก็พาเราเข้าไปในคุกใต้ดินนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เจอพวกคนที่อยู่ในคุกด้วยกันนะคะผู้หญิงกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในคุกด้วยกันก็เดินเข้ามาถามว่าเฮ้ย เธอก็ดูเหมือนเป็นเด็กผู้หญิงใสๆคนหนึ่งทำไมเธอโดนจับเข้ามาในที่นี่เพราะเหตุผลอะไรณตอนนั้นเราก็กลัวมากเราก็บอกว่าฉันไม่ได้ทำอะไรฉันก็แค่แบบ ช่วยรักษาคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ผู้หญิงคนหนึ่งก็สนใจแล้วก็หลายๆคนก็เริ่มสนใจแล้วก็เริ่มเดินเข้ามาถามว่ารักษาคนยังไงทำอะไรอะไรเงี้ยช่วยรักษาฉันได้ไหมเราก็บอกว่าในจุดเนี้ยในที่เนี้ยเราทำไม่ได้หรอก ในสภาวะตรงเนี้ยเราทำไม่ได้หรอกนะคะ ก็ไม่ได้ช่วยเกื้อหนุนเขานะคะ แล้วก็ฉากมันก็ตัดไปเป็นฉากที่อยู่ดีๆเขาก็ส่งเราไปใน เขาเรียกอะไรอะ โคโลเซียมเนาะมันเป็นเหมือน สถานที่กลมๆอะค่ะที่เวลาเขาไว้ มีการแข่งขันการทำอะไรก็แล้วแต่เขาก็ให้เราปล่อยไปอยู่ตรงกลางของ โคลอเซียมนี้เหมือนเวลาถ้าเราไปที่ประเทศที่โรมันนะคะเราก็จะเห็นโคลอเซียมเหมือนแบบ กลมๆแล้วก็มีคนนั่งรอบๆอัศจรรย์ แล้วก็มีคนมาดูเยอะแยะมากมายพร้อมทั้งกษัตริย์ที่นั่นนะคะมาดูช่วงที่เขาปล่อยให้เราอยู่ตรงกลางของโคลอเซียมนี้แล้วก็จับผูกมัดเราไว้ไม่ให้เราเคลื่อนตัวได้แล้วเขาก็ส่งสัตว์ร้ายอะค่ะมาทำร้ายเราแล้วคนทั้งหมดอะก็เชียร์ส่งเสียงเหมือนแบบกลายเป็นการละเล่นเป็น entertainment ของเขาไปอะนะคะในยุคสมัยนั้น แล้วเราก็รู้สึกทั้งอับอายทั้งเจ็บปวดทั้งทุกข์ทรมานทั้งรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ ได้ทำอะไรผิดอะฉันมาช่วยรักษาเยียวยาคน ฉัน ใช้ ability ฉันในการช่วยเกื้อหนุนคนน่ะ ตอนนั้นจำได้รู้สึกว่าทุกข์ทรมานร้องไห้ร้อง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 จนกระทั่งว่าแบบร้องแทบขาดใจอ่ะคือตัวเราตัวเนี้ยนะคะร้องแทบขาดใจแล้วเราก็สัมผัสถึงดวงจิตของเราในวันนั้นได้ว่า มันทุกข์ทรมานมากแต่ดวงจิตของเราอ่ะเราจำได้เลยว่าเราสัมผัสเข้าไปในดวงจิตดวงนั้นของเราในชาตินั้นว่า เราไม่โกรธไม่เกลียดเขา เขาไม่รู้เขาไม่เข้าใจ แต่เรารู้สึกว่า เพราะความ ไม่เข้าใจของเขาอะทำให้เราต้องตายทำให้เราต้องเจ็บทุกข์ทรมานเราก็รู้สึกทุกข์ทรมานกับการตายของเราในวันนั้น เพราะเราไม่ได้ทำอะไรผิดอะ ก็นั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนั้นแล้วก็ สิ่งที่พี่เขาช่วยในวันนั้นค่ะ ก็คือทำเขาเรียก rewritten the story หรือว่า โดยการที่ก็คือทำงานคล้ายๆ NLP เนาะถ้าคนรู้จักเรื่อง NLP จะรู้ว่าก็คือเปลี่ยนสภาวะเปลี่ยนภาพ เปลี่ยนการ ให้เราได้ไปเห็นสภาวะใหม่เกิดขึ้น เนื่องจากว่าพี่เขาอะรู้ว่าโน้ตอะมีการสื่อสารกับพญานาคหรือกับ กลุ่มที่เป็นมังกรนะคะ ค่อนข้างเยอะในการทำงานในการช่วยเยียวยาผู้คน พี่เขาก็ให้โน้ตอะค่ะปรับเปลี่ยนพลังงานตอนนั้นโดยที่ให้เห็นภาพใหม่ ให้เห็นว่าเราอยู่ตรงกลางแล้วเราก็ปล่อยพลังงานของเราปล่อยความสามารถของเราออกมาเต็มที่ แล้วเราก็เหมือนสามารถปลดปล่อยเชือกทั้งหมดออกมาได้ แล้วก็ตัวเราค่อยๆลอยขึ้นลอยขึ้นลอยขึ้นจากตรงนั้น แล้วก็เราก็มีสภาวะแล้วก็เปล่งพลังงานออกมาจนกระทั่งพวกสัตว์ร้ายพวกนั้นนะคะค่อยๆถอยไปทำให้คนรอบๆแล้วก็ทั้งกษัตริย์ก็ตกใจแล้วก็รู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ทำให้เราเปลี่ยนสภาวะตรงนั้นน่ะเป็นอีกคนนึงเป็นผู้หญิงคนเดิมที่ปล่อยพลังงานออกมาเต็มที่ แล้วก็ใช้พลังงานความสามารถที่เราสามารถ มีความ ทำงานร่วมกับพญานาคกับมังกรได้เนี่ยส่งพลังงานทั้งหมดออกมา แล้วก็ ส่ง แล้วตอนนั้นจำได้เลยค่ะว่าตัวโน้ตคนนี้ก็เริ่มสื่อพลังงานนะคะของ พญานาคอะค่ะออกมา แล้วก็ คำราม เป็นเสียงพญานาคนะคะออกมา แล้วก็เรารู้สึกได้เลยว่าเรามีพลังเรารู้สึกว่าเราเหมือนโดย มีพลังงานที่เหมือนกับ ได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่างออกมาค่ะ แล้วเขาบอกให้เราค่อยๆเคลื่อนตัวเคลื่อนตัวสูงขึ้น แล้วก็ค่อยๆพาตัวเราเนี่ยเคลื่อนไปแล้วก็ลอยไปอีกที่หนึ่งไปอีกสถานที่หนึ่งที่สามารถทำให้เราเนี่ยมีชีวิตได้ เป็นตัวเราได้ 100% แล้วก็คนกลุ่มนั้นหรือที่ที่เราย้ายไปอะค่ะ เขาอะ เปิดรับแล้วก็ยอมรับการทำงานของเราให้เราช่วยทำงานให้เขาได้เต็มที่ แล้วจากวันนั้นน่ะเรารู้สึกได้เลยว่าการที่เราไป rewritten หรือทำ NLP ตรงเนี้ย มันช่วยให้พลังงานของเราวันนี้ค่ะ ดีขึ้น มันเลยทำให้โน้รู้สึกว่าโอเคพร้อมละ ออกมาทำสิ่งที่ควรทำสักทีโน้ก็รู้สึกว่าขอบคุณพี่คนนี้มากๆ ยังไงเดี๋ยวโน้ตจะส่งลิงก์หรือว่าลองถามพี่คนนี้ดูนะคะว่าเขาพร้อมที่จะช่วยเยียวยาคนไหม ถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวโน้ตจะส่งลิงก์ให้เผื่อใครอยากที่จะทำงานด้าน Akashic Healing แต่จริงๆแล้วก็มี Healer หลายคน แต่เดี๋ยวโน้ตจะไงส่งลิงก์ Healer ทั้งหลายที่สามารถช่วยเกื้อหนุนคนหลายๆคนได้ในเว็บไซต์ของโน้ตก็ไปตามหากันนะคะ ก็ ยังไงก็ช่วย support กัน แล้วก็เกื้อหนุนกัน การ support กันในรูปแบบนี้ ทุกคนก็จะได้รับการเยียวยาแล้วก็ได้ผลได้ดีแล้วก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขขึ้นยังไงถ้าสนใจต้องการทำงานกับโน้ตก็ติดต่อโน้ตมานะคะแล้วก็ถ้า อยากพูดคุยกันเพิ่มเติมหรือคอมเมนต์กันมาได้นะคะในใต้โพสต์ของโน้ตก็ ยังไงก็วันนี้ ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมแล้วก็มาฟังกัน ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ